ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักด้วยกายและวาจาใจด้วยครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกม Watch Dog 2 นะครับผม ด้วยภาคนี้เหมือนจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องอะไรกับภาค1นะ เท่าที่ผมรู้มานะ เพราะว่าภาค1ผมก็ไม่ได้เล่นไง ผมก็ข้ามมาเล่นภาค2เลยนะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นตัวเกมแจกฟรีนะครับผม ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ตรงนี้นะ ณ บริษัท CTOS ที่ฟรานซิสโก มีชายหนุ่มคนหนึ่ง สวมหูฟัง โอเค ครั้งนี้เราจะให้ภารกิจกับคุณ ก่อนอื่นเลยคุณไปที่จุดมาร์ค แล้วค้นหาบางสิ่งในบริษัท CTOS นี่เอาจริงเหรอเนี่ย ให้ฉันมาที่ไหนกันเนี่ย และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อจากนี้ กูไม่ได้ถามสิ่งนั้นเว้ย โอเค ฝึก cover โอเค ปึ๊บ ย่องไปตุ๋ยนะครับผม ชิป กระทืบหลังไปดิ สวยครับ โอ้ยข้างล่างนี่บานเลยวะ นี่ลงไม่ได้เนี่ย คลิกขวาอะไรเนี่ย โอ้มีปืนช็อตด้วยว่ะ โอ้โห โดดลงมาเลยเหรอ เอาตายห่าเลยเนี่ย สวย ใช้รัดคอครับ ฟาดอีกหนึ่งที จากนั้นโฮแมนดันครับ วันนี้มีเงิน อันนี้ผมปรับเป็นภาพแบบโลนะ เพราะว่าคอมผมรับไม่ไหวนะครับผม จากนั้นชั้น2มีอะไรไหม มีอะไรไหม อันนี้อะไร ไม่มีแฮกกล้อง โอเค โอเค อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อมีด้วยเหรอ โอ้นี่กูนั่งอย่างนี้เลยเนี่ย คือให้ทำยังไง โฮ profile object อ๋อฮะ คือมันมีคนมีกุญแจเหรอ ไอ้นี่ตื่นเฉย อือฮึ โอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปเลยกันมันให้อะไรเนี่ย Profile object มันก็คือวิ่งไปเลยไม่ใช่แค่พวกแค่มาเปิดกล้องใหม่ อือฮึ อือฮึ ทำลายสัญญาณนะ อ๋อแฮกรหัสอ่ะ โอเค จากนั้นเปิดประตูได้ ปึ๊บโอเค โอเคเข้าประตูมาแล้ว นี่คือเวลาของคุณ เขาไม่ได้อยู่ในนั้น ก็ชา นั่นคือเขาเหรอ เขามีปืน เหมือนจะมีปัญหาอยู่นะ ปัญหานี้เหมือนจะอยู่รอบๆตัวเราเลยแหละ เวลาของเขามีไม่มากแล้ว มันสายไปแล้วนั่นเนี่ย เขาเข้าไปแล้วเนี่ย โอเค หน้ากากยำคนนี้เขาก็ดูว่าเฮ้ยแม่งคุยเลยวะมึงจะสั่งไก่กันเหรอ เฮ้ยแล้วอะไรเนี่ยเอ้ยมึงเป็นใครวะ พระเอกเรานี้อย่างโหดเลยครับ จากนั้นก็เป็นสายย่อครับผม สายไฟมันเชื่อมโยงตรงนั้น ไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยตรงนี้ไม่ ระบบก็จะสับสนนิดนึงนะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่คืออะไร อ๋อแผงวงจรอยู่ตรงนั้น ลองไปเรื่อยๆครับ ตัดคอเลยครับผม ฟาดหนึ่งทีครับแล้วก็ cover ข้างหน้า1 EA ครับกำลังเดินมาทางนี้ครับพร้อมกับกาแฟนะครับผม สเตลครับสเตล คือมันไม่มีอะไรนะเว้ยเอาจริงๆมันไม่ได้ตอบวอนเลย ฟาดมันดิ เฮ้ยกูบอกให้ใจเย็นไง เอาแล้วครับไม่เนียนแล้วครับผม โอ้ยไม่โดน มี2 EA นะครับผมข้างหน้านี้ โดน1รับ1ครับ มาแล้วครับหน่วยกำลังเสริม หลับอีก1ครับ จากนั้นแฮกครับผม กูกำลังจะมาตุ๋ยมึง รอกูแป๊บนึงชิบหายแล้วครับมันมีตัวจะมาตุ๋ยผมครับผมวิ่งก่อนละจังหวะนี้ วิ่งหาที่ cover ก่อนนะครับผม cover มาจังหวะนี้ผม cover ผิดที่ไง แล้วยังไง บนหัวเหรอ อยู่ไหนวะ ไม่ไงหลับไปดิ โอเค จากนั้นเขาให้เราอยู่แถวๆในวงนะผมเพื่อทำการแฮ็กข้อมูลนะ เก็บเงินแป๊บ โอเค โอ้ยออกนอกเขต โอเค 70% คือมันน่าจะใช้เป็นแบบเหมือนแบบพวก ฮิตแมนอะไรอย่างงี้นะแล้วจังหวะนี้ Holy shit แล้วครับผม เฮ้ยข้างบนนี้ขึ้นไงวะ เฮ้ยบันไดตรงนี้ ไปครับผมทำงานคล่องแคล่วมากครับเหมือนประสบการณ์โคตรเยอะ โอเคข้างบนนี้ แค่อีกที่หนึ่งเหรอ เปิดครับ เหมือนจะเป็นแผงวงจรปะ อ๋อเป็นน้ำเหรอ อะไรวะ โอ้โหความร้อนหรืออะไรเนี่ย สุดยอดครับพระเอกเรา เอาใส่เข้าไป โอเค ตั้งเวลาครับ หน้าดำคล้ำเครียดเลยครับ โอเค ข้อมูลติดมาแล้วครับผม ผมว่าเราต้องรีบหนีว่ะ แล้วเข้าไปยังไงเนี่ย อ๋อตรงนี้ โอ้ยิงไม่โดนเลยเว้ยมุมนี้ หลบเร็วหลบเร็วมึงโมเดลนี้ก็ได้ เจ็บหนักครับ โผล่มา สวยไปแล้วผม ต้องทำงานฉับไวแล้วผม ไวเลยไวเลยครับไวเลยไวเลยไวเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย ไปดิ สวย โอเค ทำให้แผ่นวงจรมันเชื่อมต่อกัน จากนั้นพระเอกเราก็ทำการแฮกครับผม โอเค นี่มันใครกันวะเนี่ย ทำไมเงินมันเยอะจัง นี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นใครกันวะ หรือว่าไอ้เหี้ยนี่มัน จะเป็นข้อมูลปลอม ลบโปรไฟล์ทิ้ง มันตัวกูนี่วะ ตัวกูไปทำศัลยกรรมตอนไหนเนี่ย ว่าธุรกิจนี้มันเริ่มไม่ดีแล้วแหละ เขาเตรียมการได้แล้ว เตรียมกระเป๋าได้เลย ทุกอย่างดูดีเพื่อน นายต้องออกมาให้ได้ เพราะมีบางคนส่งหาตำรวจอยู่ตอนนี้ โอเค แต่ไอ้พวกนี้มันหาตัวเรานะครับผม ตอนนี้คือมันสอนเราแฮ็กนะครับผม หยุดอยู่กับที่ ช่วยกูด้วย นี่แกจะไปไหนน่ะ ยามหน้าโง่ ในปี 2013 ชิคาโกได้ตระหนักถึงคำมั่นสัญญาของเมืองอัจฉริยะที่มี CTOS ระบบปฏิบัติการทั่วเมืองที่ทำลายข้อมูลขนาดใหญ่ด้วยการเฝ้าระวังความปลอดภัยและการขนส่งที่ไม่เพียงพอข้อมูล ด้วยโค้ดไม่กี่ร้อยบรรทัดทำให้แฮ็กสามารถขโมยเซิร์ฟเวอร์กลางได้ และทำลายตารางทั้งหมด หลายคนเชื่อว่าการโจมตีจะเป็นการสังหารเพื่อการพัฒนาเมืองที่ชาญฉลาด แต่พวกเขาคิดผิด ได้รับการประสานงานจากใจกลางของซิลิคอนวัลเลย์แล้วจากนั้น สหรัฐอเมริกาได้นำอินเทอร์เน็ตเข้าสู่สิ่งของต่างๆ 6.4 พันล้านเครื่องได้ทำหน้าที่เป็นจุดรวบรวมแผนที่และบันทึกประจำวัน ทำให้มีระบบปลอดภัย แต่ถ้าใครได้ยินเสียงนี้ พี่ชายตัวใหญ่ไม่ทำงานคนเดียว 1,000 กว่าข้อความและจะถูกส่งให้คุณ ทำให้สร้างได้สมบูรณ์ ไม่ว่าจะรูปปกของคุณหรืออะไรก็ช่าง มันจะสอนให้คุณใช้ชีวิตนั่นเอง